ถามเรื่องผัว เออ ยังไงพี่หญิงลี
เป็นไงเรื่องผัวมึงอ่ะ
ผัวน้อง
ใช่อีทิพย์ เห็นว่า ได้เจ้าพี่เมืองคุ้มคนใหม่
โอ้ยก็ผัวเลิกแล้วแม่
เป็นอะไรถึงมันได้เลิก
เอ้าก็ผัวเป็นชายแท้แหละแม่
อีโง่ เห็นว่ามันรักเห็นว่ามันคุยกับมึงข้ามคืนข้ามอีดอกทอง
แม่หนูแอบว่าหนูเป็นชะนี
ตายห่าตายโหงอีดอกทอง เสียงอุบาทขนาดนี้จะแอบเป็นชะนี โอ้ย สะทกสถานไปทั้งสามโลกเลยอีดอกทอง
อย่าวีเจ๊เอาอุ้ยเจ๊อย่าเคาะโทรศัพท์น้องน่ะเจ๊น่ะ เจ๊เอาหวีมาเคาะโทรศัพท์น้องโทรศัพท์พังกันเจ๊ แม่
โอ๊ยกะจะมีผัวกะจะมีอะไรล่ะ กูละ
แม่หนูเครียดอยู่แม่ก็ให้กำลังใจหนูหน่อยผัวทิ้ง
โอ๊ย ให้มันทิ้งตายโหงไปเลยจ้ะ
เอา ผัวทิ้งแม่ก็มา
กูไม่เคยเจอ กูไม่
ไม่เคย
เคยเจอความโง่ของอีทิพย์ไง
เอา แม่ก็บอกว่าผู้ชายอ่ะเขาเป็นชายแท้หนูก็ต้องแอปชะนีแม่เข้าใจไหมหนูแอปผู้หญิงอ่ะเข้าใจไหมหนูก็ต้องแอปสิเพราะหนูสวยหนูเนียนนีแม
เออ่ เนี่ยมีอีสัตว์มึงไม่ดูสังขารมึงเลยนะอีควาย เสียงยิ่งกว่าช้างออกลูกอีเวน
โอ้ยเสียงหนูแม่เวลาหนูคุยกับแฟนหนูหนูแอปนั่นว่าฮัลโหลอะไรแบบเนี้ยเออเธอทำอะไรอยู่แบบแอปเสียงเข้าใจไหมแม่ หนูแอปเสียงเข้าใจไหม
โอ้ แอปอุบาทผู้ชายโง่เท่านั้นแหละถึงฟังไม่
ก็หนูแอปเสียงนะแม่เนาะ
อ่านเล่าต่อว่าไงมันไปไหนแล้ว
ใคร
ไอ้เมืองคุ้มของมึงอ่ะ
เจ้าพี่เมืองคุ้มเขาก็ไป ได้ นางก็ได้ นางรับไม่ได้ไงว่าเป็นกระเทยไงก็คือนางโป๊ะแล้วนางก็สาบสูญไปเลย เข้าใจไหม
เออ
เออ
อุบาทเนาะผู้ชาย
เออ
กะจะได้นางกอแต่ว่าโง่
เออ
เออ
แม่หนูถามแม่ตรงหนูแบบเนียนนีไหมแม่
มึงก็ละมุนนีอยู่อีทิป แต่ความโง่ของมึงนี่สิ
เออ <laughs>